พระคำเพื่อการฟื้นฟูยามเช้า การรู้จัก ประสบการณ์ และดำเนินชีวิตพระคริสต์ผู้ครอบคลุมสรรพสิ่ง เพื่อการดำเนินชีวิตคริสตจักรที่แท้จริง สัปดาห์ที่สี่ การยึดพระคริสต์เป็นการดำเนินชีวิตของเรา เพื่อสำแดงพระองค์ใหญ่ขึ้นและจัดการกับตัวเอง สำหรับความเป็นหนึ่งของเราในสง่าราศีอันศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในการดำเนินชีวิตคริสตจักรที่แท้จริง วันเสาร์ คนโรคเรื้อนจะสะอาดได้นั้น เขาจะต้องโกนขนทั้งหมดบนตัว คือผมบนศีรษะ เคราและคิ้ว กระทั่งขนทั้งหมด ขนประเภทต่างๆ เป็นเครื่องหมายเล็งถึงด้านต่างๆของตัวเอง วงเล็บหนึ่ง ผมบนศีรษะเป็นเครื่องหมายเล็งถึงสง่าราศีแห่งการอวดตัวเองของมนุษย์ ทุกคนต่างก็มีเรื่องให้เขาพูดโอ้อวด บางคนโอ้อวดชาติกำเนิดของตน บางคนโอ้อวดการศึกษาของตน บางคนโอ้อวดคุณธรรมของตน บางคนโอ้อวดความรักที่ร้อนรนซึ่งเขามีต่อองค์พระผู้เป็นเจ้า แทบทุกคนล้วนมีเรื่องที่จะโอ้อวดเพื่อให้เขาได้รับสง่าราศี หรืออวดให้คนอื่นเห็นได้ วงเล็บสอง เคราเป็นเครื่องหมายเล็งถึงเกียรติยศที่มนุษย์มอบให้แก่ตัวเอง ผู้คนมักจะถือว่าตัวเองมีเกียรติในเรื่องตำแหน่งของเขา ภูมิหลังแห่งวงตระกูลของเขา หรือแม้แต่การอยู่ฝ่ายวิญญาณของเขา เขามักจะรู้สึกว่าตัวเองอยู่เหนือกว่าผู้อื่นเสมอ วงเล็บสาม คิ้วเป็นเครื่องหมายเล็งถึงความงดงามตามธรรมชาติ จุดเด่น ข้อดี คุณธรรม และจุดแข็งของมนุษย์ ซึ่งไม่ใช่ผลที่เกิดจากประสบการณ์ที่มีต่อความรอดของพระเจ้า แต่เป็นสิ่งที่มีมาแต่กำเนิด วงเล็บสี่ ขนทั้งหมดบนร่างกายเป็นเครื่องหมายเล็งถึงกำลังและความสามารถตามธรรมชาติของมนุษย์ ในฐานะที่เป็นมนุษย์ เราเต็มไปด้วยกำลัง วิธีการและความเห็นตามธรรมชาติ จึงคิดไปว่าเราสามารถทำสิ่งนั้นสิ่งนี้เพื่อองค์พระผู้เป็นเจ้าได้ และคิดไปว่าเราสามารถทำได้ทุกอย่าง อาราบิกสาม ปัญหาของตัวเองเหล่านี้จะต้องถูกโกนด้วยมีดโกน ซึ่งหมายความว่าพวกเขาจะต้องถูกจัดการโดยกางเขน วงเล็บหนึ่ง ถ้าจะจัดการกับตัวเอง เราต้องเป็นผู้ที่แบกกางเขน ยอมให้กางเขนทำงานอยู่บนตัวเราอย่างต่อเนื่อง เพื่อเราจะได้ประหารตัวเองให้ตาย วงเล็บสอง เราต้องคงอยู่บนกางเขน รักษาตัวเองไว้ภายใต้การสิ้นสุดของกางเขนทุกวัน วงเล็บสาม เราสามารถปรับใช้การตายของพระคริสต์ในพระวิญญาณที่ผสมผสานรวมกัน ในเล็บมดยอบเหลวเป็นเครื่องหมายเล็งถึงการตายอันล้ำค่าของพระคริสต์ และอบเชยหวานเป็นเครื่องหมายเล็งถึงความหวานชื่น และประสิทธิภาพแห่งการตายของพระคริสต์ โดยการฝึกฝนวิญญาณของเราเพื่อให้ตัวเองของเราถูกตรึงตายอย่างเป็นทัศนะภายใน อาราบิกสี่ บทเพลงที่หกร้อยยี่สิบแปด ข้อห้ากับข้อหก ได้แสดงให้เห็นว่าเราจะหลุดพ้นจากตัวเองได้อย่างไร เมื่อเราฝึกฝนวิญญาณของเรา วงเล็บหนึ่ง วิญญาณได้รับเสรี พ้นความคิดตนนี้ พ้นจากรู้ตน ติตน ไม่สนใจตัวตน วงเล็บสอง วิญญาณพ้นจากจองจำ พ้นตั้งตัวชอบธรรม รักตน อวดตน ยอตน ล้วนไร้ค่า อับจน อาราบิกห้า เราต้องติดตามแบบอย่างของเปาโลผู้ได้กล่าวว่า ข้าพเจ้าได้ตายทุกวัน เมื่อเราตายต่อตัวเองทุกวัน เราก็จะไม่ป่าวประกาศตัวเองเพื่อสง่าราศีของตัวเอง แต่เราจะเป็นอยู่ต่อองค์พระผู้เป็นเจ้าเพื่อสง่าราศีอันศักดิ์สิทธิ์ของพระองค์ ยิ่งไปกว่านั้นเราจะถูกเปลี่ยนแปลงจากสง่าราศีไปสู่สง่าราศีในขณะที่พระคริสต์ประทับครองเรือนอยู่ในใจของเรา เพื่อสง่าราศีของพระองค์ในการดำเนินชีวิตคริสตจักรที่แท้จริง อาราบิกหก การให้พระเจ้าได้รับสง่าราศีคือจุดประสงค์ในการดำเนินชีวิตและการปรนนิบัติของเรา การดำเนินชีวิตและการปรนนิบัติที่สูงส่งที่สุดที่เราสามารถถวายแด่พระเจ้า ก็คือการกระทำทุกสิ่งให้เป็นที่ถวายสง่าราศีแด่พระเจ้า เพื่อการสำแดงแห่งกลุ่มชนของพระองค์ สัปดาห์ที่สี่ วันเสาร์ การบำรุงเลี้ยงแห่งการฟื้นฟูยามเช้า ลูกาบทที่สิบสี่ข้อยี่สิบเจ็ด ผู้ใดมิได้แบกกางเขนของตนตามเรามา ผู้นั้นก็จะเป็นสาวกของเราไม่ได้ เลวีติโกบทที่สิบสี่ข้อเก้า ครั้นถึงวันที่เจ็ด เขาจะต้องโกนขนทั้งหมดบนตัว คือผมบนศีรษะ หนวดเคราและคิ้ว กระทั่งขนทั้งหมด ต้องซักเสื้อผ้าของตน และเอาน้ำล้างตัวคนนั้น เขาจึงจะสะอาด จุดหมายของกางเขนไม่ได้มีไว้ให้ใครทนทุกข์ แต่เพื่อให้ผู้นั้นถูกสิ้นสุด ผู้เชื่อในพระคริสต์ล้วนถูกตรึงกางเขน ในเล็บได้สิ้นสุดกับพระองค์แล้ว หลังจากที่พวกเขาได้เข้าสนิททางอินทรียภาพกับพระองค์โดยความเชื่อแล้ว พวกเขาก็ควรคงอยู่บนกางเขน เพื่อให้คนเก่าอยู่ภายใต้การสิ้นสุดของกางเขนตลอดไป พระคริสต์ได้ทรงแบกกางเขนก่อน จากนั้นจึงถูกตรึง แต่ผู้เชื่อในพระคริสต์นั้นต้องถูกตรึงกางเขนเสียก่อน จากนั้นจึงแบกกางเขน เพื่อคนเก่าของพวกเขาจะได้ถูกสิ้นสุดตลอดเวลา เช่นนี้พวกเขาจึงจะได้ประสบการณ์และรับสู่พระคริสต์เป็นชีวิตและการหล่อเลี้ยงแห่งชีวิต เมื่อบุคคลหนึ่งได้เป็นขึ้นและได้รับการปลดปล่อยผ่านการตายและเป็นขึ้นขององค์พระผู้เป็นเจ้า เขาก็ได้รับความรอดแล้ว จากนี้เป็นต้นไปเขาก็ต้องชำระความมลทินทั้งหมดเสีย ซึ่งก็ต้องจัดการปัญหาทั้งสิ้นทั้งภายในและภายนอกของเขา เสื้อผ้าเป็นสิ่งที่สวมอยู่บนตัวของเรา ซึ่งเป็นแบบเล็งถึงการดำเนินชีวิต การประพฤติและการเคลื่อนไหวของเรา ฉะนั้นการซักผ้าจึงชี้ถึงการจัดการกับการประพฤติที่ไม่เหมาะสม และไม่ถูกต้องทั้งหมดในการดำเนินชีวิตของเรา กรณีนี้บ่งชี้ถึงการสะสางอดีตและการจัดการกับความบาป โลกและมโนธรรม ซึ่งเป็นประสบการณ์ชีวิตในสองชั้นแรก เลือกอ่านข่าวสาร ขนซึ่งเป็นสิ่งที่งอกออกมาจากร่างกายของมนุษย์นั้น เล็งถึงปัญหาที่อยู่ภายในตัวเราเอง ดังนั้นการโกนขนจึงเล็งถึงการจัดการกับปัญหาเกี่ยวกับตัวเอง นี่ก็คือการงานของกางเขนที่ได้จัดการกับตัวเรา เมื่อคนเราถูกกางเขนจัดการไปแล้ว ทั้งตัวของเขาจึงจะได้รับการชำระในทางปฏิบัติจริง ทว่าการจัดการเช่นนี้ไม่ได้กระทำครั้งเดียวก็สำเร็จเป็นนิจ แต่ต้องกระทำซ้ำแล้วซ้ำเล่าจึงจะถี่ถ้วน การจัดการอย่างต่อเนื่องนี้ไม่เพียงทั่วถึง อีกทั้งยังละเอียดถี่ถ้วนด้วย ซึ่งก็คือไม่เพียงเป็นการโกนขนทั่วไป แต่ต้องรู้ถึงความแตกต่างระหว่างผม เครา คิ้ว และขนตามร่างกาย พื้นที่เหล่านี้ล้วนต้องถูกจัดการทีละอย่าง แล้วในที่สุดทางร่างกายก็จะถูกโกนจนหมด ในพระคัมภีร์ขนแต่ละชนิดล้วนมีความหมายในด้านแบบเล็งทั้งสิ้น ผมบนศีรษะเป็นเครื่องหมายเล็งถึงสง่าราศีของมนุษย์ หนวดเคราเล็งถึงเกียรติยศของมนุษย์ คิ้วชี้ถึงความงดงามของมนุษย์ ขนตามร่างกายเล็งถึงกำลังตามธรรมชาติของมนุษย์ ทุกคนต่างก็มีเรื่องให้เขาพูดโอ้อวด บางคนโอ้อวดชาติกำเนิดของตน บางคนโอ้อวดการศึกษาของตน บางคนโอ้อวดคุณธรรมของตน บางคนโอ้อวดความรักที่ร้อนรนซึ่งเขามีต่อองค์พระผู้เป็นเจ้า ทุกคนล้วนมีเรื่องที่จะโอ้อวดให้ได้สง่าราศีเพื่อจะนำมาอวดให้คนอื่นเห็นได้ทั้งนั้น นี่ก็คือผมของเขา ยิ่งกว่านั้นผู้คนก็ถือว่าตัวเองมีเกียรติด้วยกันทั้งนั้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องตำแหน่งของเขา ภูมิหลังแห่งวงตระกูลของเขา หรือแม้แต่การอยู่ฝ่ายวิญญาณของเขา เขามักจะรู้สึกว่าตัวเองอยู่เหนือกว่าผู้อื่นเสมอ นี่ก็คือหนวดเคราของเขา ขณะเดียวกัน คนเรายังมีความงดงามตามธรรมชาติด้วย ซึ่งก็คือข้อดีและจุดเด่นที่มีมาตามธรรมชาติ ซึ่งไม่ใช่ผลที่เกิดจากประสบการณ์ที่มีต่อความรอดของพระเจ้า แต่เป็นสิ่งที่มีมาแต่กำเนิด นี่ก็คือคิ้วของมนุษย์ สุดท้ายในฐานะที่เป็นมนุษย์ เรายังเต็มไปด้วยกำลัง วิธีการ และความเห็นตามธรรมชาติ จึงคิดไปว่าเราสามารถทำสิ่งนั้นสิ่งนี้เพื่อองค์พระผู้เป็นเจ้าได้ และคิดไปว่าเราสามารถทำได้ทุกอย่าง นี่ก็หมายความว่าทั่วทั้งตัวของเรายังมีขนที่ยาวมาก ซึ่งยังไม่ได้โกนทิ้ง สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่มลทินที่มาแปดเปื้อนเราจากภายนอก แต่เป็นปัญหาที่เรามีมาแต่กำเนิด ความมลทินที่แปดเปื้อนเราจากภายนอกนั้น แค่ใช้น้ำล้างก็พอแล้ว แต่ปัญหาเหล่านี้ที่เกี่ยวกับตัวเราเอง จะต้องใช้มีดมาโกน ซึ่งก็คือต้องถูกจัดการด้วยกางเขน เลือกอ่านค้นคว้า บทเรียนชีวิต เอ็กโซโด ตอนที่ หนึ่งร้อยห้าสิบแปด หนึ่งร้อยหกสิบสี่